สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวสวนผลไม้เซ็งลูกค้ากลัวสารปนเปื้อนซีเซียม-137แห่ยกเลิกออเดอร์อื้อวันที่ 21 มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานผลกระทบจากกรณีวัตถุกัมมันตรังสีซีเซียม-137 ที่ทางจังหวัดปราจีนบุรีร่วมแถลงว่าปนเปื้อนในฝุ่นแดงจากการผลิตโลหะบริเวณโรงงาน KPP โดยสร้างความสับสนให้ประชาชนและเกิดคำถามต่างๆนานามากมายล่าสุดเหตุการณ์ดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อชาวสวนผลไม้จังหวัดปราจีนบุรีด้วยหลังถูกลูกค้ายกเลิกออเดอร์ผลไม้ที่สั่งจองล่วงหน้านายกนกอายุ 44 ปีกล่าวว่าหลังจากจังหวัดแถลงข่าวเกี่ยวกับสารซีเซียม-137 ที่ถูกหลอมในโรงงานหลอมเหล็กนั้นมีลูกค้าที่เคยโทรสั่งผลไม้จากสวนของตนโทรมายกเลิกออเดอร์หลายเจ้าโดยปกติแล้วผลไม้ของตนในช่วงนี้จะเป็นมะยงชิดปีนี้มะยงชิดมีผลผลิตเยอะทำให้ราคาต่ำลงเมื่อขายทางออนไลน์ได้ก็มาเจอกับสถานการณ์ซีเซียม-137 อีกทำให้ลูกค้าที่เคยออเดอร์มาเกิดความกลัวว่าจะมีสารปนเปื้อนนอกจากนี้ยังส่งผลต่อทุเรียนที่กำลังจะออกภายใน2เดือนนี้เช่นกันอยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสร้างความกระจ่างเกี่ยวกับสารซีเซียม-137 ว่ามีการแพร่กระจายหรือไม่มีผลกระทบต่อชาวสวนหรือไม่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จะมาสั่งซื้อไม่เช่นนั้นผลกระทบดังกล่าวอาจทำให้ชาวสวนที่กำลังมีผลผลิตออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคมมีปัญหาอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ